ไปรถไปครับไป ไปจุดได้ยังไปจุด สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ ก็มาพบกับช่อง lifestyle by ประมวลอีกแล้วครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลนะครับ บรรยากาศ ป่าสน นะครับ เวียนรอบๆ อากาศกำลังดีแล้วครับตอนนี้ ที่ผมยืนอยู่นี่คือ เขาเรียกว่าหาดพารานะครับ หาดพาราอำเภอบ้านฉาง บรรยากาศโดยรอบครับ ร่มรื่น มีเสียงนก เสียงการ้องครับ ประมาณสักเก้าโมงครับที่ที่ตอนนี้ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ ของช่อง lifestyle by ประมวล ครับ เดี๋ยว เราเดินไปดูฝั่งนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเดินทะเลกัน โอเคครับ อันนี้คือเส้นทางที่ เส้นทางเดินนะครับ ระหว่างป่าสนกึ่งกลางป่าสนครับ จากจุด เริ่มต้น ฝั่งอนนู้นนะครับที่เห็นอยู่ ครับ สวยมากครับวิวทิวทัศน์ สวยครับสวย แต่ก่อนเคยคึกคืนนะครับ หาดนี้ เดี๋ยวนี้มาติดกระแสเรื่องโควิด มันก็เลยให้เงียบเหงาไปนิดนึง ปกตินักท่องเที่ยวหรือคนที่จะมาเล่นที่ชายหาดนี่เยอะเยอะมากครับ นะครับ บริเวณโดยรอบครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นชายหาดกันเลยครับ ครับ โอเคครับ สุดลูกหูลูกตา มองเห็นภูเขาไหมครับ วันนี้น้ำ ทะเลกำลังขึ้นเลยครับ อากาศ กำลังดี นี่คือหาดพลานะครับ หาดพลา ครับส่วนเห็นอยู่ฝั่งนู้นคือเป็นร้านอาหารนะครับที่เขามีร่มมีอะไรเป็นร้านอาหาร ถ้าใครจะมาเที่ยวที่หาดก็สามารถ สั่งอาหารแล้วนั่งกินที่ ร่มที่โต๊ะได้ฮะที่เตียงเออที่โต๊ะครับ ได้ แล้วก็เห็นอีกจุดหนึ่งคือเป็นศาลา ศาลานั่งเล่นนะครับ ตรงฝั่งนู้น เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆไปตรงนู้นด้วย แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาชมตรงนี้ก่อน อ่าครับเดี๋ยวเราเดินเล่นกันเลยครับ น้ำกำลังขึ้นเลยครับ เพื่อนๆ ครับ บรรยากาศโดยรอบ จะมีบันไดลง ที่จะไปเดินเล่นชายหาดด้วยนะครับ แต่ตอนนี้น้ำกำลังขึ้น น้ำใสมากเลยครับเพื่อนๆ มองเห็นเรือ เรือ ชาวประมงครับหาปลา น้ำน่าเล่นครับ เป็นหาดที่สวยหาดหนึ่งเหมือนกัน เหมาะกับการพักผ่อนวันหยุดหรือวันนักขัตฤกษ์ครับ สวยมาก โอเคนะครับเดี๋ยวเราไป เดินเล่นตรงศาลากันนะครับ ไปดูมุมนู้นกันเลยครับว่า วิวทิวทัศน์ จะสวยขนาดไหน ครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ กับบรรยากาศในป่าสน มีนกร้อง ธรรมชาติมากเลยครับ ชายหาดสะอาดมาก นี่คือจังหวัดระยองนะครับ หาดพารา อำเภอบ้านฉางครับ ครับเดี๋ยวเราเดิน ไปตาม ชายฝั่งแล้วกันเนาะ ครับ คลื่น ตอนนี้คลื่นแรงพอสมควรครับ แต่ทะเลสวยมากเลย อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไป เจอกันที่ ศาลาเลยนะครับ สวยมากครับสวย อ่าโอเคครับ ตอนนี้เรา มายืนอยู่จุด ที่เป็นศาลาครับ ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งผมว่าสวยสวยมากนะครับ ตรงนี้ สวยมากเลย บรรยากาศโดยรอบครับ น้ำกำลังขึ้นนะ ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนศาลากันนะ น้ำใสครับ ใสมากเลย ใสมากๆเลยครับเพื่อนๆน้ำใส เนี่ยครับ เรือ หาปลา นี่คือหาดพารานะครับ อยู่บ้านฉาง จังหวัดระยอง เป็นชายหาดอีกชายหาดหนึ่งที่สวย อันดับต้นๆเหมือนกัน ถ้าสถานสถานการณ์โควิดซาแล้วก็แนะนำให้เพื่อน มาเที่ยวได้นะครับ สวยมาก มีคนกำลังยืนตกปลาด้วย มองไปฝั่งนู้นจะเป็นหาด น้ำริน ถัดไปก็จะเป็น หาดสนกระซิบ หาดพยูน เอ๋อหาดพยูนก่อนแล้วก็ไปหาดน้ำรินแล้วก็ สนกระซิบแล้วก็ชายหาดหนองแฟบอะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่คือเป็นชายหาดพารา วิวทิวทัศน์มุมมองก็จะแตกต่างกันไปแต่ละชายหาดนะครับ สวยมากครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ จากช่อง lifestyle by ประมวลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้คลิปหน้าไปเที่ยวที่ไหนหรือยังไงจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ที่ให้กำลังใจกันตลอดมาและคำคอมเมนต์ ครับวันนี้ สวัสดีครับ